ธรรมสามประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสามประการนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น และเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย คือ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เมื่อเราทำชั่วทางกาย พูดชั่วด้วยวาจา คิดชั่วในใจ ย่อมทำร้ายตน ทำร้ายผู้อื่น และบ่อนทำลายชีวิตโดยรวม แต่ธรรมสามประการที่ไม่เบียดเบียน ทั้งตนเองและผู้อื่น คือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต เมื่อเราประพฤติดีทางกาย พูดดีทางวาจา คิดดีทางใจ ย่อมเกื้อกูลตนเอง เกื้อกูลผู้อื่น และเกื้อกูลสังคมโดยรวม ธรรมทั้งสามนี้แหละคือทางเลือกของชีวิต จะเบียดเบียนหรือเกื้อกูลขึ้นอยู่ที่ใจของเราเอง สาธุ